มีใครสงสารไหมคะ ช่วยด้วยค่ะ
ฉันบอกเธอหลายครั้งแล้วว่าอย่ามาขอทานหน้าบ้านฉันน่ะอย่าคนจนเฮ้ย
เฮ้ย
เธอเห็นไหมฉันถืออะไรฮะรู้จักไหมลาแบแบ้น่ะฮะ
นี่เหรอแพงมากของเธอฮะ เสร็จฉัน
เอามานะ
ช่วยทำบุญทำทานให้เด็กยากจนหน่อยค่ะ
ลาแบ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  เฮ้ยน่ารักจังเลยลาแบแบ้เนี่ย
มีใครสงสารไหมคะ ช่วยด้วยค่ะ
เสียงอะไรอ่ะ โอ้ขอทานคนนี้อีกแล้ว
เฮ้ย
ฉันบอกเธอหลายครั้งแล้วว่าอย่ามาขอทานหน้าบ้านฉันน่ะอย่าคนจนเฮ้ย
เออ ก็ฉันไม่มีที่ไปนี่คะ
ที่อื่นมีเยอะแยะทำไมต้องเป็นหน้าบ้านฉัน
เฮ้ย เออทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
เธอเห็นไหมฉันถืออะไรฮะเธอมีปัญญาซื้อหรือเปล่าล่ะลาแบแบ้น่ะฮะรู้จักไหมตัวละสามพันน่ะ
เออรู้จักอยู่ค่ะ มันกำลังดังมากเลยตอนเนี้ย
รู้จักก็จำใส่สมองไว้ว่าเธอไม่มีโอกาสได้เล่นหรอกจะไปไหนก็ไปไปไป
อวดรวยดีนักใช่ไหม ฉันจะขโมยลาแบแบ้ของเธอเอง นี่เหรอแพงมากของเธอฮะ เสร็จฉัน
เฮ้ยเธอทำอะไรนะฮะเข้ามาบ้านฉันได้ไง
เฮ้ย
นั่นแหละใบแบ้ของฉันนี่เอามานะ
เฮ้ย
นี่เธอกล้าต่อยหน้าฉันเหรอฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย นี่ทำอะไรกันเนี่ย ปล่อยเดี๋ยวนี้เลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูก
ก็ขอทานคนนี้ละค่ะคุณพ่อเขาเข้ามาขโมยลาแบ้แบ้ของหนูถึงในบ้านเลย
ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะหนูฮะ
ก็ลูกคุณน้ามาดูถูกหนูว่าไม่มีปัญญาซื้อลาแบแบ้ แถมก่อนหน้านี้ยังไล่หนูด่าหนูสารพัดเลย หนูก็เลยทนไม่ไหวค่ะคุณน้าเลยต้องมาขโมย
อย่างนั้นเหรอ พ่อบอกหลายครั้งแล้วใบหยก ว่าอย่าดูถูกคนอื่นนะลูก ถึงเขาจะเป็นขอทานหรือว่าเป็นคนยากจน หนูก็ไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกเขา หรือลดคุณค่าของเขานะลูก พ่อไม่เคยสอนให้หนูเป็นคนแบบนี้นะ งั้นเอางี้ เป็นการขอโทษนะลูก เอาลาแบแบ้ตัวนี้ไปเลย
ขอบคุณค่ะคุณน้า
ค่ะคุณพ่อต่อไปหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะฉันขอโทษเธอด้วยนะขอทานจัง
ขอบคุณค่ะคุณน้า
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับ นี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลย ไปกดติดตามทุกช่องเลย สนุกแน่นอน วู้ฮู้